ลิซ่าได้ร่วมให้กำลังใจรัศมีแขในการแข่ง เท็น ไฟท์ เท็น ต้องแต้มบุญเยอะขนาดไหนลิซ่าถึงเปิดเหม่งให้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผู้มีแต้มบุญได้ปรากฏขึ้นอีกแล้ว และผู้มีแต้มบุญในครั้งนี้นะครับก็คือรัศมีแขที่จะได้แข่ง เท็น ไฟท์ เท็น ซึ่งก็เป็นปกตินะครับที่จะมีคนให้กำลังใจเป็นธรรมดา แต่ครั้งนี้นะครับคนที่ให้กำลังใจกลับไม่ธรรมดานะสิ เพราะคือลิซ่าแบล็คพิ้งเล่นเอาหลายคนนะครับทั้งช็อกแล้วก็ตกใจในความน่ารักของเธอ เพราะว่าวันนี้นะครับเธอเปิดเหม่งออกมาให้กำลังใจ และเธอนะครับก็ไม่ได้แต่งหน้าจัดแต่ก็ถือว่าน่ารักมากๆ เรียกได้ว่าขึ้นเทรนด์ในทวิตระดับโลกเลยนะครับสำหรับความน่ารักของเธอ ซึ่งเราไปดูทางคุณรัศมีแขกันนะครับว่าจะรู้สึกยังไงที่ลิซ่าได้ส่งมาแบบนี้ รัศมีแขนะครับได้ออกมาโพสต์ใน Facebook ของตัวเอง เกี่ยวกับลิซ่านะครับที่โพสต์ให้กำลังใจตัวเอง ซึ่งเขาได้โพสต์ว่าแต้วถามว่าอยู่ไหน จะส่งของมาให้ ซึ่งรัศมีแขนะครับก็ได้ส่ง location ไป และคาดว่าแต้วนะครับน่าจะส่งคลิปลิซ่าไปให้รัศมีแข พอคลิปเด้งมาปุ๊บรัศมีแขนะครับก็ร้องไห้ และยังได้บอกอีกว่าต่อยหมดตัวแน่นอนงานนี้ พร้อมกับลงคลิปที่ลิซ่าพูดลงไปใน Facebook โอเคนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าลิซ่าพูดอะไรบ้างกับรัศมีแข
ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่แข ได้ข่าวจากพี่แต้วนะคะว่าจะลงชกเร็วๆนี้แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะคะ แล้วก็หนูเนี่ยแอบติดตาม ไอ จี พี่แขอยู่ตลอดเวลาเลยจริงๆ แล้วก็หนูมีอีกเรื่องหนึ่งที่หนูอยากบอกคือตอนที่หนูไป Moonshot ที่ไทยแล้วเจอพี่แขตอนถ่ายรูป อยากจะบอกว่าหนูตื่นเต้นมากๆเพราะว่าหนูเพิ่งดูละครที่พี่แขเล่นไปเอง แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราได้เจอดารา oh my god อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆแล้วหนูเป็น big fan ของพี่แขนะคะ ยังไงก็สู้ๆนะคะ ถ้าเกิดว่าโควิดหมดแล้วหนูมีโอกาสได้กลับไทยก็อยากเจอนะคะ อยากเจอจริงๆค่ะ อยากเจอเป็นการส่วนตัวด้วย แล้วก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เป็นแฟนคลับหนู <laughs> ก็ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย
เรียกได้ว่าลิซ่าให้กำลังใจขนาดนี้นะครับ รัศมีแขคงต่อยสุดตัวแน่นอน แถมลิซ่ายังพูดว่าชอบรัศมีแขมากๆ แล้วก็อยากเจออีก ถือว่าแต้มบุญสูงมากๆเลยนะครับคุณรัศมีแข โอเคนะครับก็จบลงไปกับภาพน่ารักน่ารักของลิซ่าในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ